กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็ จะมาสอนทำ list เมนูนะครับ ก็สำหรับ ใครที่แบบ ไม่ได้ดูคลิปแรกนะ ก็ไปดูก่อน เพราะว่ามัน คลิปแรกมันจะเป็นที่มาของคลิปนี้ไง เออผมก็แบบ อยากจะมาสอน list เมนูเลยนะ แต่ว่ามันแบบ มันจะไม่เข้าใจยังไงมันเออ list เมนูคืออะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ พอเราพิมพ์ปุ๊บมันจะเป็นแบบ เหมือนรูปใหญ่ๆขึ้นมาเออแล้วก็มีลิงก์ได้นะเออ ก็ ไปดูกันเลยนะ วิธีการทำ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมีแอปปรับขนาดรูปภาพก่อนนะ เพื่อที่เราจะแบบ ไปปรับรูปให้มันตรงกับลายที่เขากำหนดนะเออ จากนั้นก็ไปที่ นี่ผมโหลดมาเรียบร้อย โอเค จากนั้นคลิกเข้าแอป LINE Office ไปนะอืม จากนั้นให้เรา มองหาคำ คำที่มันเป็น rich message นะครับ กดเข้าไปแล้วก็คลิกอันเขียวๆ พอมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่าเปลี่ยนนะ มันจะมี มันจะมีหลายอันเลยนะ ให้เรา ให้เราเอาอันที่เรา สนใจนะ แบบ อันที่เราแบบตรงตามสเปคเราอ่ะ เออ ผมจะเอาอันนี้แล้วกัน เป็นขนาด กว้าง หนึ่งพันสี่สิบ สูง หนึ่งพันสี่สิบ พิกเซลนะครับ อืม จากนั้นกดเลือก จากนั้นเนี่ย ให้เราไปที่แอปนะครับ ขนาดรูปภาพนะ จากนั้นไปที่รูปภาพนะครับ ผมจะเอารูป ผมจะเอารูปนี้นะครับ ก็คือให้มันตรงกันกับไอ้ที่เราเลือกนะ เนี่ย หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ พิกเซลนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ พิกเซล หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ คูณหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ นี่เรา ปรับปรับเป็นพิกเซลนะครับ อ่า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ โอเคนะครับเอ๊บประมาณนี้ จากนั้นให้เรากดโหลดไปนะครับ อ่า โหลดเรียบร้อย จากนั้นเรามาอัปโหลดรูปนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราปรับขนาดมาเรียบร้อย ถ้าเราแบบเอารูปที่มันไม่ตรงขนาดเนี่ย มันก็จะไม่แบบ มัน มันจะเข้าตามกำหนดเขาไม่ได้ เออ มันก็จะทำไม่ได้นะ โอเคนะครับ จากนั้นให้เรากดต่อไปนะครับ อ่า อ่า ตรงชื่อเนี่ยให้เราเลือกเป็น เอ่อ list หนึ่งก็ได้นะ อ่า list หนึ่ง ประเภทนะครับ ลิงก์ก็ได้นะ อ่า ใส่ลิงก์ อ่า ผมจะใส่ลิงก์ อ่า โอเคนะครับ ลิงก์ผมก็จะใส่เป็นลิงก์ YouTube ผมเป็นการเทสทดสอบก่อนแล้วกันนะ อ่า ป้าย action ก็คือเป็นแบบว่า ถ้า ถ้าคนอยู่หน้าแชทเนี่ยให้มันขึ้นข้อความว่าอะไรนะ ก็เอาเป็นแบบ YouTube แล้วกันนะ อ่า กดบันทึกไป ครับ จากนั้นกดไปที่กลับไปที่รายชื่อก็ได้นะ จากนั้นให้เราไปที่ข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ โอเค จากนั้นกดอันเขียว แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เอาเป็น list หนึ่งก็ได้นะ แล้วก็เลือกเป็นตอบกลับตาม keyword นะครับ เอาเป็น YouTube แล้วกัน แล้วก็กดเพิ่มนะครับ จากนั้นกดต่อไปนะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ ให้เราเลือกเป็นที่ rich message นะครับ ก็คือเลือกอันที่เราตั้งมาเมื่อกี้ปึ๊บ อ่า เนี่ยอันหนึ่ง หรือเราจะเพิ่มมาก็ได้นะ อันนี้สองปึ๊บ อ่า โอเค จากนั้นกดเริ่มจะใช้งานไปนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ไปลองเล่น เล่นดูนะครับ list หนึ่งปึ๊บ อ้าว <laughs> ผมพิมพ์ผิด ผมพิมพ์ผิด YouTube นะ เออ ผมตั้งไว้ YouTube เนี่ย เห็นป่ะ ทุกคนพิมพ์ให้ตาม ตามที่เราตั้งไว้ด้วยนะ เนี่ย เนี่ย ผมพิมพ์ YouTube ผมดันไปพิมพ์ list หนึ่ง เออ <laughs> โอเคนะครับ นี่ก็คือขึ้นมาเรียบร้อย เราลองคลิกรูปภาพดูนะครับ ปึ๊บ ก็จะเด้งไป YouTube ของเราเลย ที่เราใส่ลิงก์เอาไว้นะวันนี้ผมไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายจุ๊บ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน